สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาพบกับแนวทางตัวเลข อ่าอาจารย์พานทองเลยครับผมครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มีนัดกับพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นคลิปหน้าเด้อครับผมพบกับพี่ประกายครับเลขล่างพี่ประกายครับพี่น้องเนาะว่างหันกับ เลข อ่าเด่นเพิ่นกอดข้อกันครับผมคือสามสองสองสามครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้กับตอนแรกอาจารย์พานทองเพิ่นก็ว่าสิบ่ลงแล้วครับผมเพิ่นนั่น อ่าได้สูตรใหม่มาครับพี่น้องเนาะได้สูตรใหม่มาเดินดีครับ พี่น้องที่หลายท่านก็ยังอยากเห็นแนวทางตัวเลขอาจารย์พานทองคือเก่าอยู่ครับผมครับ ก็เลยมานำเสนอให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทองครับผม ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ อูน้ำชัยในเด้อครับผม เมื่อวานนี่ก็ลงคลิปของพ่อฝันแม่นภูท่อครับพี่น้องเนาะ ครับก็ตามในคลิปเด้อครับพี่น้องพ่อเพิ่นก็ หลานเพิ่นมาเอาไปอยู่น้ำครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย สิขอพักครับผม ครับบ่ได้นำเสนอแนวทางตัวเลขแล้วครับผม ครับจังใดพี่น้องจี้ก็ รอติดตามก็ได้ครับผมว่าเพิ่นจะมาตอนไหนครับ สำหรับ คลิปล่าสุดครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกไปในคลิปหมู่บ้านนี้เด้อครับผมเลขตัวเลขล่าสุดครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับ เอาคลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทอง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับ ครับผม
ครับ เป็นยังไงเนาะอาจารย์ครับผม อดใจบ่ไหวอีกแล้วบ่ครับ
อดใจบ่ไหวนะ
ครับผม
มันหวยมันเก่งเป้งโพดว่าเนี่ย
<laughs> เก่งๆครับผม ครับ
บ่มีบ่มีใครเหมือนบ่เหมือนใครกันแล้วกัน
ครับผม มั่นใจบนหรือล่างครับผม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ครับ
วันนี้นะ
ครับผม
ส่งแบบว่าหัน
ครับบ่ทันได้เบิ่งอยู่ครับผม อัดคลิปเลย
คำนวณใหม่เอ่อมันมัน เอ่อเปลี่ยนใหม่นะ
ครับ
เปลี่ยนสูตรใหม่
เดินยาวเดินดีป่ะครับผม
สูตรแปดสามสูตรเดินดีอยู่
ครับผม เดินดี
สูตรแปดสามสูตรนี้ว่าแล้ว
โอ้ สูตรที่ว่า สามตัวบ่เอาแล้ว
ครับ
ครับเปลี่ยนสูตรใหม่
เอาอยู่แต่ว่ามันจะเป็นบางข้างหลังคุณส่ง
อ๋อเบิ่งเบิ่งระยะยาวมันก่อนว่ามันเดินบ่
ครับครับ
ครับเปลี่ยนสูตรใหม่
ครับ
อ่า เอาบ่
เอาวิ่ง
พูดพร่ำทำเพลงครับผม
วิ่งสามบน หลักสิบ
วิ่งบนสามหลักสิบ
ครับ จับคู่
สามตัวบน
ครับ เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
ครับ
เก้าสามสอง ครับผม
ครับ
สองตัวล่ะตัด
สองตัว ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้แล้วแต่
ตัดสามสองนี่ป่ะครับ
ครับสามสองสิตัดก็ตัดบ่ตัดก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
เพราะมันมาเต็มเต็มแล้วสามตัว
ครับ เจ๋งเป้งเลย
ครับ เอาจับคู่ล่าง
ครับ จับเอาวิ่ง
วิ่งสี่หลักสิบ
วิ่งล่าง
เฮ้ย ไม่ใช่วิ่งห้าหลักสิบ
วิ่งห้าล่างหลักสิบ
ครับ ห้าสี่ครับ
สองตัวล่าง
ครับ
ห้าสี่
ครับ
ตัวเดียว
ครับตัวเดียว
ห้าสี่ สี่ห้า
ไปหาสิสี่ห้าไม่ต้องเอามันกลับ เอาหาสี่ดีกว่า
<laughs> เอาหาสี่ครับผมหลักสิบคือหลักสิบ
ครับ ครับ
หาสี่เด้อครับพี่น้อง ห้าสี่
เอ่อ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ละ
อาจารย์ซื้อแล้วครับผม
ซื้อไว้แล้ว
ครับ อาจารย์ซื้อไว้แล้วครับผม
จะซื้อไว้อีกอยู่
หาซี่เนี่ยป่ะครับ
ครับครับ
หาซี่ซื้อไว้แล้วครับพี่น้องเนาะ เลขพี่น้อง
เอ่อ มันมันมันเข้ากับเอ่อ มันเข้ากับของหลวงพ่อ
ปู่ศรีสะเกษ
บ่
บ่ครับ
เอ่อของหลวงพ่อ อิหยังเกาะที่น้ำเชื่อว่านะ
ปู่อารมณ์ดี
ปู่อารมณ์ดี
อ๋อครับผม
แล้วมันเขาของกันเขาของเล่าเลย
เขาของเราเลยบ่ครับผม
ครับ ครับ
ตะบางคำนวณคนละแบบมาครับผม
คนละแบบ
ครับ ไม่มีการลอกเลียนแบบครับผม
คนละแบบ ครับ
ชนกัน
ชนกัน
ชนกันโดยบังเอิญเด้อครับผม
ครับ
ครับ เจ๋งเป้งครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อดใจบ่ไหวครับผมตอนแรกว่าสิบ่ให้แล้วครับพี่น้องเนาะ
หมดใจด้วย ครับ
เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บครับผม
เขาว่าแทบนอนมาลำเนาะ
<laughs> <laughs> เงินขาดยังยากๆเนี่ยเนาะอาจารย์
ครับ
ครับ
เอาไอ้ไอ้
กินป่นบ่มีผักนะ
หาถือตัวนี้ไปก็ดี ส่งไปให้ทำบุญลำละแม่จัก
อ๋อ
หลายพันอยู่ละ
โอ้ อันตอนสอยดาวอาจารย์พานทองกับทำบุญนำเด้อครับพี่น้องเพิ่น
ครับทำทำครับทำ
ร่วมทำบุญไข่นำ ก็อนุโมทนาบุญกับอาจารย์นำ
ครับ
เพิ่นกับ อ่าเฮ็ดใส่เฮ็ดไข่ใส่สอยดาวนำครับผม
ครับครับ
อาจารย์พานทอง
สองถังอยู่สองถังอยู่
ก็มีอีกหลายๆท่านอยู่ครับผมอาจารย์เพิ่นก็มาซอย
สองแผงอยู่
ครับผมไข่สองแผงสองถัง
เออ
<laughs> ครับ
เออ
โอ้ เอฟ ซี ชาวบ้านโอ้ดีใจขนาดเลยอาจารย์
โอ้ดีใจละคนป้าหลายแท้
แม่น ครับ จับสอยดาวผู้ลางคนได้ ใบสามใบไหมครับผม
ว้า
สามใบ สามใบร้อยว่าได้ไข่สามถาดไห้มสามสามแผงคุ้มเลย
โอ ดีใช่ไหม
<laughs> คุ้มเลยครับผม
คุ้มแล้ว
โอ้ยคนดีใจจริง ครับ
เออ
เขามาเชียร์ได้ไม่กวด กับกระมังซักผ้า
ว่าสมสมใจอยู่หรอกสัน
<laughs> ได้เคียงซักผ้าครับแนวกวดเฮียนนี่โอ้ย
สมใจอยู่ เออ
ครับ เอาครับผม
เออ
ครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะห้าสี่
ว่า ว่า ว่าสิ ทำบุญน้ำอยู่หรอก
ครับผม
สงกรานต์อยู่นะ
ครับผม สงกรานต์เอารอวันที่หนึ่งนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับรอวันที่หนึ่งอ่ะ
จัดที่เด็ดครับผมได้สามตัวสองตัวตรงๆกัน
ได้แน่นอนนะ
ครับผม ครับ
ครับ
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้ออาจารย์ครับผม
ครับผมลงมือนี้แล้ว
ครับ ครับผม
ลงมือนี้แล้วลอตเตอรี่มาแล้ว
ครับเดี๋ยวให้พี่น้องจี้จะได้เฝ้าเบิ้งแล้วไปหยิบจับลอตเตอรี่นี่ก็จะไปคือกันละอาจารย์มักอยู่หาซี่นี่
ครับ ครับจะให้
ครับผม
จะให้ เอ่อ เอฟ ซี ฟันเผยแล้วให้เล่นเล่นหนักๆเลย
ครับผม
ครับหาเสีย
ครับผม
หรือ เก้าสามสองนี่เล่นไปเลย
ครับ เอา
ครับ
สิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์พานทองครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์พานทองครับพี่น้องเนาะอดใจบ่ไหวครับผมกินข้าวบ่แซ่บครับผมก็อยากให้พี่น้องซี่ได้โชคได้ลาภคือเก่าครับ งวดนี้วิ่งบนสามหลักสิบครับพี่น้องเนาะสามตัวบนเก้าสามสองหรือว่าตัดเหรียญสองตัว ครับผมสามสองครับพี่น้องเนาะ สามสอง ครับหรือว่าจะตัดหมดครับผมสามสองเก้าสอง ครับ วิ่นอยู่ในหนีก็ได้ครับพี่น้องเนาะกลับนำ แล้วก็ ในส่วนเลขล่างได้ครับผมวิ่งล่างห้าหลักสิบครับผมสองตัวล่าง ห้าสี่ครับผมเพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้หลายใบแล้วห้าสี่ครับตรงกับปูอารมณ์ดีครับผมอ่าเพิ่นบอกให้ฟังครับที่น้ำเชียร์ลงเอาครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่ากันครับผมพี่น้องที่ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่เก่าเด้อครับผมครับนี่เพิ่นก็มีซ้ำนี่ครับพี่น้องเนาะมีอย่างละคู่ครับผมครับบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งมีนาอ่าหนึ่งเมษายนหกสิบแปดครับผมคลิปหน้าถ้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องเนาะเจอกันกับพี่ประกายเลขล่างครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ